อาเป็นนั้นว่าชัดเจนต่อไปนี้ไม่ต้องมาพูดจากันนะ ถึงแม้ว่าก่อนเลือกตั้ง กรณีนิรโทษกรรม ชัดไหมอ่ะ พรรคเพื่อไทยอ่ะ กรณีหนึ่งหนึ่งสองอันนั้นเนี่ย ถ้าฟังจากเพื่อไทยก็คือ หลังเลือกตั้งให้สภาเป็นที่ถกเถียงกัน
อืม
เรื่องแก้ไขหนึ่งหนึ่งสอง
ค่ะ
อันนี้เรื่องตัวกฎหมายนะ
ค่ะ
แล้วก็จะคืออะไรนะพูดถึงประเด็นเรื่องคืนสิทธิการประกันตัว อันนั้นว่าไปนะ แต่ประเด็นเรื่องนิรโทษ ไม่ชัดนะ หรือถ้าผู้ชมมี
Digital Footprint ของเพื่อไทยใช่ไหมคะ
เออ แต่เอาเป็นว่า ถ้ามองในมุมหนึ่ง ต้องยอมรับท่านผู้ชม เอาพรรคเพื่อไทยตั้งแต่ตั้งรัฐบาล หมายถึงตอนที่ตั้งรัฐบาลจับมือกับพรรคก้าวไกล ครั้งนั้นเนี่ยกรณีหนึ่งหนึ่งสองก้าวไกลต้องการให้ใส่ใน เอ็ม โอ ยู นะ
ค่ะ
แต่เพื่อไทยไม่ยอมให้ใส่จำได้ไหม
จำได้ค่ะ
อันนั้นมันชัดเจนนะ
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหม อ่าตอนที่ เอ็ม โอ ยู แปดพรรคอ่ะ
ค่ะ
ที่เพื่อไทยตามกระแสข่าวก็คืออ๋อไม่ใส่เรื่องนี้ลงไป ไม่เห็นด้วยถูกไหม แต่มันก็เป็นประเด็นเรื่องการแก้ไข มาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งมันยุติไปด้วยการที่พรรคก้าวไกลถูกยุบ หลังจากนั้นพรรคก้าวไกลก็ไม่ได้เคลื่อนไหวเรื่องนี้ต่อถูกไหม แต่ประเด็นที่กำลังเป็นปัญหาตอนนี้ก็คือเรื่อง การนิรโทษกรรม คดีทางการเมืองหรือคดีที่มีเหตุจูงใจทางการเมืองตั้งแต่ปีสี่แปดเป็นต้นมาเนี่ย จะให้รวมเอาคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองไหม เมื่อวานนี้ อ่า จริงๆแบบคุณภูมิธรรมก็ชัดไปเลย
อืม
คือก่อนหน้ามันก็ยัง
ยังไม่ชัดว่าตกลงทางเพื่อไทยจะเอายังไง เพราะว่าตัวคุณชูศักดิ์เนี่ยค่ะ คุณชูศักดิ์ก็เหมือนจะไปอีกทางนึงใช่ไหมคะกว้างๆหน่อย
คุณ
เปิดกว้างอยู่
กว้างๆอย่างคุณหมอเชิดชัยตันติศิรินเนี่ยอันนี้อีกทางหนึ่งเลย
ยังเปิดกว้างอยู่ ค่ะ
ขี้ปอดกันไปทำไม
อืม
ก็ การนิรโทษหนึ่งหนึ่งสองแล้วมีเงื่อนไขอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
กำหนดเงื่อนไขไปเลยว่าถ้าทำผิดซ้ำเอาของเก่ามารวมนะ
อืม
อะไรประมาณนั้น
ค่ะ
ใช่ไหมแต่เรื่องนี้ชัดเจนว่าพรรคร่วมรัฐบาลก็คือภูมิใจไทยเนี่ยดังสุด รวมไทยสร้างชาติก็ดัง ประชาธิปัตย์ก็คงชัด
อืม
ไม่ให้แตะต้องเลยกับกรณีไม่เอาคดีหนึ่งหนึ่งสองเข้าไปรวม อยู่ในการนิรโทษกรรมเป็นอันขาดถึงขนาดว่าถ้ามีสารตั้งต้นแค่มีออปชั่นยังไม่เอาแล้วอ่ะ
อืม
เมื่อวานนี้เอาที่ชัดเจนคือคุณภูมิธรรมน้องไบร์ท
คือคุณภูมิธรรมเนี่ยนักข่าวถามมานะคะว่าเดี๋ยวเปิดสมัยประชุมสภา สิบสอง ธันวาเนี่ยมันจะมีร่างกฎหมายเกี่ยวกับการนิรโทษกรรม สี่ ร่าง
อืม
ที่จะเข้าสู่การประชุมสภาสมัยหน้า
อืม
แล้วพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะมีร่างของตัวเองเข้าประกบกับ สี่ ร่างนี้ด้วยไหม
อืม
คุณภูมิธรรมตอบว่าพรรคเพื่อไทยยังไม่ได้คุยเรื่องนี้อย่างชัดเจน เพราะว่ามันยังมีเวลา แต่ถ้าถามว่าเพื่อไทยจะเสนอร่างประกบไหมส่วนตัวก็เห็นว่าเพื่อไทยก็น่าจะมีร่างประกบไปด้วย
อืม
แล้วคุณภูมิธรรมก็แสดงความคิดเห็นเรื่องนิรโทษเลยค่ะ บอกถ้าเป็นความผิดเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นบางคนไม่ได้มีส่วนร่วม แต่ว่าถูกจับโยงเข้าไป การแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างทางการเมืองแบบนี้ควรได้รับการนิรโทษเพราะไม่ใช่ความผิดทางอาชญากรรม
อืม
แต่ที่จะยืนยันก็คือจะไม่มีการนิรโทษความผิดที่เกี่ยวกับประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
อืม
คุณภูมิธรรมอ้างอิงว่านี่คือเจตจำนงของพรรคเพื่อไทยมาตั้งแต่การจัดตั้งรัฐบาลแล้ว
อืม
ว่าจะไม่นิรโทษความผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
อันนี้ข้อที่หนึ่งแต่ข้อที่สองก็คือมันจะชนวนความขัดแย้ง
ใช่เรื่องการกระทำความผิดเรื่องคดีที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์เนี่ยคุณภูมิธรรมบอกตราบใดที่สังคมยังมีความเห็นที่แตกต่างกันอยู่มันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนไม่ควรจะหยิบมาเป็นประเด็น
อืม ขณะที่ฝ้าของพรรคประชาชน นอกจากคุณไอติมพริษฐ์วัชรสินธุ คุณรังสิมันต์โรม ท่านผู้ชม ก็พูดตั้งแต่ที่สัปดาห์ที่ผ่านมารายงานการศึกษาของกรรมาธิการเรื่องนิรโทษกรรมคดีทางการเมือง ไม่อาสภาไม่เห็นชอบข้อสังเกต โดยคุณรังสิมันต์โรม ตอบคำถามท่านผู้ชม
บอกการที่รายงานฉบับนี้ไม่ผ่านที่ประชุมสภาก็เป็นการส่งสัญญาณแหละว่าการนิรโทษกรรมในยุคนี้คงไม่ใช่เรื่องที่ง่ายดาย
แต่คุณรังสิมันต์ก็แสดงความเห็นว่า
ทุกฝ่ายเนี่ยควรจะรู้ว่าการนิรโทษกรรมมันเป็นส่วนหนึ่งที่จะคลี่คลายความขัดแย้ง
อืม
ในอดีตเคยมีบทเรียนมาแล้วว่ามันเป็นการถอนฟืนออกจากกองไฟ
อืม
แล้วก็ทำให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้
อืม
ดังนั้นก็หวังว่าทุกฝ่ายจะเห็นถึงความจำเป็นตรงนี้ค่ะ
อืม แล้วก็บอก
ถ้าดูร่างกฎหมายที่อดีตพรรคก้าวไกลเคยเสนอเนี่ยจะเห็นว่าไม่ได้ระบุถึงบทบัญญัติที่จะได้รับการนิรโทษกรรมแต่ผู้ที่มีแรงจูงใจทางการเมืองเกือบทุกกรณีเนี่ยจะสามารถเข้าสู่กระบวนการนิรโทษกรรมได้ทั้งสิ้นยกเว้นกรณีที่เป็นความผิดร้ายแรงทุจริตคอร์รัปชันหรือที่เกี่ยวกับการรัฐประหารเพราะฉะนั้นคดีการเมืองส่วนใหญ่เนี่ยจะมีโอกาสที่จะได้รับการนิรโทษค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณโรมบอกก็ให้ไปขึ้นกับดุลพินิจของคณะกรรมการที่จะตั้งขึ้นมา
คือในข้อสังเกตเนี่ยมีกรรมการขึ้นมาพิจารณา
ค่ะ
และดูเหมือนโมเดลจะคล้ายๆกับว่าให้ผู้ที่ต้องคดีหนึ่งหนึ่งสองยื่นเรื่อง
อืม
และให้กรรมการพิจารณา
ค่ะ
แล้วก็จะต้องมีการกำหนดเงื่อนไขเป็นรายกรณี
ค่ะ
ถ้ากรณีไปทำซ้ำ ก็แปลว่าจะเอารวมโทษมาบวกเข้าไป
ค่ะ
หรือจะต้องมีการสำนึกผิดอะไรประมาณนี้เนี่ยท่านผู้ชม อันนี้มันมีรายละเอียดแต่มันยังไม่ถึงจุดนั้น แต่คุณรังสิมันต์โรมบอกเลยว่าชัดเจนอยู่แล้วว่าพรรคประชาชน ต้องการให้รวมมาตราหนึ่งหนึ่งสองเข้าไปในการนิรโทษกรรม
แต่ว่าเราเป็นฝ่ายค้านเนี่ยไม่สามารถทำคนเดียวได้ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ตอนเสนอร่างกฎหมายก็เลยพยายามที่จะเปิดประตูให้กว้างที่สุดแล้วก็ใช้การพูดคุยกันในชั้นกรรมาธิการ
อืม และ เมื่อถูกถามว่าเมื่อนิรโทษกรรมแต่ไม่รวมหนึ่งหนึ่งสอง จะแก้ปัญหาความขัดแย้งได้หรือไม่ คุณรังสิมันต์โรมก็บอกว่าความขัดแย้งจะยังคงมีอยู่ ถ้ามีคนบางกลุ่มต้องตกค้างจากนิรโทษกรรมก็จะกลายเป็นปัญหา เพราะฉะนั้นในความเห็นของพรรคประชาชนก็คือการให้อภัย
การนิรโทษกรรมแล้วมาเริ่มต้นกันใหม่น่าจะเป็นโอกาสที่ดี ด้านหนึ่งก็คือมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ไม่ได้ถูกแก้หรือถูกยกเลิก ถ้ามีการกระทำความผิดซ้ำก็คือยังสามารถดำเนินการทางกฎหมายได้ปกติ
อืม
หรืออาจจะมีแนวทางการกำหนดเงื่อนไข ดังนั้นนี่แหละเป็นวิธีการที่จะทำให้ทุกฝ่ายในสังคมกลับมาเริ่มต้นใหม่แล้วก็มองไปข้างหน้า
อ่ะท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร อ่ามองมุมหนึ่ง มันก็ยังมีความคิดความเห็นที่แตกต่างมากๆคนละทางจริงๆอย่างกรณีภูมิใจไทยไม่ต้องพูดถึง
ค่ะ ค่ะคือไม่เอาเลยไม่ให้แตะเลย
รวมไทยสร้างชาติก็ชัดเจนมาก
ใช่ค่ะ
ไม่ให้แตะเลยเช่นเดียวกัน
พลังประชารัฐก็เช่นเดียวกันค่ะคุณไพบูลย์เมื่อวานก็พูดชัดค่ะ
อืม
ว่าไม่เห็นด้วยเลยกับการรวมคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง จุดยืนคือไม่เอาทุกฉบับที่นิรโทษมาตรา
อืม
หนึ่งร้อยสิบสอง
อ่าเพราะฉะนั้นก็ เมื่อวานนี้ถ้าฟังจากพรรคพลังประชารัฐ ยังกลัวนะ แม้กระทั่งกฎหมายที่จะนิรโทษกรรมที่จะเสนอเข้าสภาในสมัยหน้า ตอนร่างอาจจะไม่มีการรวมคดีหนึ่งหนึ่งสอง คุณไพบูลย์บอกระแวง เดี๋ยวพอเข้าไปในชั้นกรรมาธิการแอบมีการไปใส่เอาในชั้นนั้นอีก
อืมใช่คือ
ใช่ไหม ฟังคล้ายๆอย่างนั้นนะคือคงจะไม่เอาเลยหรือยังไงเนี่ย
คุณ คือคุณไพบูลย์บอกว่าอย่างสี่ฉบับที่เดี๋ยวจะเข้าประชุมสมัยหน้าใช่ไหมคะสามฉบับเนี่ยคือมีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง อีกฉบับหนึ่งไม่รวมมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งก็น่าจะเป็นของรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
อืม
แต่ฉบับที่ไม่ได้รวม หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ยจะผ่านหรือไม่ก็ยังไม่ทราบเพราะหลายฝ่ายก็เป็นห่วงว่าเดี๋ยวพอเอาเข้าไปในสภาผ่านวาระที่หนึ่งไปได้
อืม
พอถึงชั้นกรรมาธิการก็อาจจะมีการไปแปรญัตติหรือไปแก้ไขในชั้นกรรมาธิการให้นิรโทษมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ด้วยหรือไม่หลายคนก็เป็นห่วงตรงนี้อยู่
อืม อืม
ดังนั้นจุดยืนของพลังประชารัฐคือไม่เอาทุกฉบับที่นิรโทษคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ค่ะ
อ่าท่านผู้ชม นี่ก็เป็นประเด็นซึ่ง มันจะไป ยังไงกฎหมายก็จะต้องเข้าอ่ะ
ค่ะ
ยกเว้นว่าจะมีการเลื่อนวาระอื่นขึ้นมาแทน หมายถึงสมัยสภาหน้าเพราะเขาอยู่ต้นๆนะ ร่างกฎหมายนิรโทษกรรมของพรรคการเมืองฟังดูมีพรรคประชาชนฉบับหนึ่ง พรรคการเมืองพรรคเล็กอีกฉบับหนึ่งไหม รวมไทยสร้างชาติฉบับหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีของภาคประชาชนฉบับหนึ่ง สี่ฉบับ อ่ะ เนี่ย